เดินทางอีกแล้วพี่น้อง สองล้อครับมื้อนี้นัดรวมพลอยู่โคราชครับ ปั๊มปตท.หลายสิบคันเลยครับมื้อนี้ครับตั้งใจไปเขื่อนอุบลรัตน์แล้วก็ ภูผาม่านครับขอนแก่น Amazing อีสานบ้านเฮา สายสองล้อร่วมกัน เป็น10กว่าคันนะครับ มื้อนี้ อยากไป ชมความงามของภูผาม่านกัน นี่ครับเพิ่นจอดทาแล้ว โอ้ เข้ามาถ่ายสุดมูเลย ลงไปทักทายกันสักหน่อยครับ ป้าต้อยสวัสดีครับป้าต้อย
มาต้องพักใหญ่แล้วดีใจด้วย
เข้าปั๊มผิด เดี๋ยวพ่อลงก่อน
จิ้มไปเลยนั่นแหละจิ้มไปเลยจอดได้เลยเนี่ยจอดตรงเนี้ยแหละ
ง่ายดี
แค่นี้แหละไฟกระพริบ
NC วันนี้ป่าต้อยเอา NC มาครับ โอ้ยนี่ป่าแปะ ผู้พันจุก เจ๊ตุ่มสวัสดีครับเจ๊เต้ย สวัสดีค่ะ ไปเจอคลิปนาน ซีบีเจ๊ต้อยครับ นี่ครับมาเชลเรา 1,200นี่ลุงเฮียหมูปะเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮียหมูหรือเฮียไก่เนี่ยเฮียไก่เนี่ยสวัสดีครับมาเชลรูปหล่อเหมือนเดิม
อันนี้หมู ไม่ใช่อันนี้ไก่
อันนี้ไก่อันนี้หมูจำที่บ่อยอย่างเดียว
ใช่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  เพราะว่าอันนี้3ใบนี่ปิ๊บ3ใบนี่ปิ๊บ
นี่3ใบนี่ใบเดียว
สวัสดีครับเปโก้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงเจอกันทันทีเจอกันทันทีโอ้
เดี๋ยวเพลงนาก็ห้องได้
พวกครับ เป้าหมายของกลุ่มจะไปที่เขื่อนอุบลรัตน์ครับ วันนี้เข้ามาแวะมาทักทายครับ พรุ่งนี้เจอกันที่เขื่อนอุบลรัตน์ เรามีเรื่องเล่า ค่อยๆ ค่อยๆ พ่อเด้อ <laughs> สุดแต่ใจโฮมสเตย์ครับ แฉะทั้งวัน นี่คือบรรยากาศครับ โฮมสเตย์ก็เหมือนทั่วไปครับ แต่ว่าวิวครับ เกินคำบรรยาย ให้ดูเอาเองแล้วกันครับ วันนี้ทีมมอไซค์เรามาเปียกกันหมด ตกทั้งวันจริงๆครับ น่าจะผลพวงจากพายุ สุดแต่ใจโฮมสเตย์อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ก็มีห้องพักหลังหนึ่งก็สองคนสี่คน ราคาหลักร้อยครับ วิวนะครับเขาจะมีแพให้ลงด้วยครับ ช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวเราลงแพกันไปชมบรรยากาศ นี่คือเพื่อนเราครับ
โอ้แม่ได้ที่นอนหรือยัง
ก็ผมก็ว่าจะกางเต็นท์น่าจะตรงนี้
ที่หรือยัง ตรงนี้นะ
ถ้าไม่ตรงนี้ก็ตรงนั้นมีเพื่อนแล้วใช่ไหม
ตรงนั้นเรา
กางเต็นท์ผมก็ยังคิดอีกคิดนึงตรงนั้นก็ยังได้เลยเออ
ตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ได้
แล้ววิวดูตื่นมาปุ๊บวิว
ตื่นมา ว้าว ว้าว มัน ว้าว
พอละ <laughs> ค่อยๆอายเขาอ่ะอยู่เนี่ยแพครับ ถ้าเกิดสู้ว่ามันโอ้ยวังอีเนี่ยเขาก็มากางเต็นท์มองนี่ก็ได้ครับ แต่ฝนมาตก แต่มื้อนี้เพิ่นสิพาลงแพไอ้นี่ครับ ไปชมวิว แต่ว่าต้องยางดีนะครับ
อันนี้ขันเลยนะ
ยางดีนะครับ บันไดนี่มันบันไดแบบมันอื้อหือ
จ้า เปิดอยู่นั่นแหม
เฮียนี่บ้องแตะขาพร้อม พ่อมาแล้ว อยู่หน้าห้อง
พวงพวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลริบตา
เอาแล้วเราเขามานานเขามานาน แอร์มีชั้น2ด้วย ถ้าเราจะมาถ่ายวิว
ผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี ที่อยู่ไกลไกลทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร
ข้างหลังภูเขาข้างหน้าน้ำภูเขาหลังจากฝนตกก็จะประมาณนี้นะครับ มันสวยมากครับ
ตอนนี้แค่เพียงหัวใจ ลงไปกับสิ่งที่ทำ ไม่หวังให้ใคร
Good night. Good morning.
นครอยุธยานี่คือยานแม่ของมาเชลเราครับ โอ้โห GS 1,200ครับ โหด